สวัสดีเช้าวันพุธที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันยี่สิบ กลับมาพบกับ Morning Routine Podcast กันอีกครั้งนะครับ ผมเอ็มเพิ่มศักดิ์ จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่าตลาดการเงินทั่วโลกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เราก็เข้าสู่ไตรมาสที่สามแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ไตรมาสที่สองที่ผ่านมาเนี่ยถือเป็นหนึ่งในไตรมาสที่ดีที่สุดของตลาดหุ้นทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับ หลายๆตลาดเนี่ย มีการฟื้นตัวขึ้นมากันแบบดีมากๆนะฮะหลังจากที่ช่วงไตรมาสแรกนะฮะโดยเฉพาะเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย ดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยปรับตัวลดลงแรงแบบเรียกว่าแรงมากๆเลยทีเดียวนะฮะแรงที่สุดในรอบแบบ สิบเอ็ด ปีเลยนะครับพอปรับตัวลดลงแรงที่สุดในรอบ สิบเอ็ด ปีนะฮะเวลามันฟื้นตัวมันก็เลยฟื้นตัว ได้แรงที่สุดในรอบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ปีเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดให้นะครับว่าปัจจัยอะไรที่มันทำให้ ตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะสหรัฐนะฮะในไตรมาสสองที่ผ่านมาเนี่ยถึงได้ฟื้นตัวกันได้ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยละกันนะครับมาเริ่มกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐก่อนเลยนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็ยังปรับตัวได้ดีนะฮะส่งท้ายไตรมาสสองนะครับดัชนีหลักทั้งสามนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีทั้งหมดโดยเฉพาะดัชนี NASDAQ หนึ่งร้อยนะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เกือบ สองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์และก็เฮลท์แคร์ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ค่อนข้างดีนะครับส่งผลให้ภาพรวมของไตรมาสสองเนี่ย ดัชนีดาวโจนส์นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้ถึง สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะมากที่สุดตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับบวกขึ้นมาได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดีที่สุดนับตั้งแต่ไตรมาสสี่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับแล้วก็ดัชนี NASDAQ หนึ่งร้อยนะครับ บวกขึ้นมาได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะไตรมาสเดียวนะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดีที่สุดนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ ปัจจัยสนับสนุนหลักๆนะครับสำหรับตลาดหุ้นสหรัฐนะฮะแล้วก็มันก็แผ่อานิสงส์ไปสู่ตลาดหุ้นทั่วโลกด้วยนะครับ หลักๆเลยหนึ่งก็คือมาจากมาตรการกระตุ้นอัดฉีดสภาพคล่องของเฟดนะครับ สถานการณ์การแพร่ระบาดในไตรมาสสองที่ดีขึ้นนะฮะแต่ว่าถึงแม้ว่าช่วงท้ายๆของไตรมาสเนี่ย ตัวเลขผู้ติดเชื้อมันจะพุ่งขึ้นก็ตามนะครับการคลายมาตรการล็อกดาวน์นะฮะที่ส่งผลให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยมีความคึกคักขึ้นเราสามารถสังเกตได้จากพวกตัวเลขภาคการผลิตและภาคบริการนะครับที่มีการฟื้นตัวขึ้นนะครับแล้วก็ความคาดหวังที่จะได้เห็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพนะครับในเร็ววันปัจจัยเหล่านี้เนี่ยมันเป็นปัจจัยที่เข้ามาสนับสนุนตลาดหุ้นสหรัฐรวมถึงตลาดหุ้นอื่นๆทั่วโลกนะครับในช่วงไตรมาสสองที่ผ่านมานะฮะ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญออกมาอีกตัวหนึ่งเช่นกันนะครับก็ปัจจัยนี้เนี่ยมันก็เป็นปัจจัยบวกต่อตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็คือการประกาศตัวเลขความเชื่อมั่นของผู้บริโภคชาวอเมริกันประจำเดือนมิถุนายนนะครับหรือตัวเลขที่เรียกว่า ซี บี Consumer Confidence นะครับที่สำรวจโดย Conference Board นะครับตัวเลขเนี่ยออกมาดีมากๆเลยนะฮะออกมาที่ เก้าสิบแปดจุดหนึ่ง จุดนะครับดีกว่าที่ตลาดคาดไว้ค่อนข้างมากที่ เก้าสิบเอ็ดจุดแปด จุดนะครับแล้วก็ดีกว่าในเดือนพฤษภาคมที่ แปดสิบห้าจุดเก้า จุดนะครับดีคือพูดง่ายๆคือดีขึ้นมากๆเลยนะครับปัจจัยหลักเนี่ยที่ทำให้ผู้บริโภคชาวอเมริกันนะครับมีความเชื่อมั่น ที่มากขึ้นนะฮะมันมาจากการคลายมาตรการล็อกดาวน์นะครับแล้วก็การฟื้นตัวของตลาดแรงงาน มันจะมีดัชนีย่อยนะครับใน ในดัชนีความเชื่อมั่นเนี่ยดัชนีตัวนี้ชื่อว่า Present Situation Index นะครับหรือว่าสถานการณ์ปัจจุบันณตอนนี้เป็นอย่างไร นะครับก็ปรากฏว่ามันก็มีการฟื้นตัวที่ค่อนข้างดีโดยดัชนีนี้ชี้ให้เห็นว่าเศรษฐกิจนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีการฟื้นตัวขึ้นมานะฮะแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในในโซนที่เรียกว่ายังค่อนข้างเปราะบางอยู่นะครับผู้บริโภคชาวอเมริกันเนี่ยมองโลกในแง่ร้ายน้อยลงนะครับสำหรับมุมมองระยะสั้นนะครับแต่ว่าเขาก็ยังไม่ไม่ได้คาดหวังว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยมันจะมีการฟื้นตัวอย่างนัยสำคัญนะครับในช่วงระยะต่อจากนี้ไปนะครับคือพูดง่ายๆคือ มองโลกแง่ร้ายน้อยลงนะครับแต่ก็ยังไม่ได้คิดว่าแบบมันจะดีแบบดีสุดๆเลยนะฮะคือ คือพูดง่ายๆเขาก็เขาก็ตระหนักได้ว่าแบบการฟื้นตัวเนี่ยมันก็ยังต้องอาศัยเวลานะครับซึ่งก็เชื่อว่าในไตรมาสสามนี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นไตรมาสที่ การฟื้นตัวทางกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ย ดีขึ้นต่อเนื่องจากช่วงไตรมาสสองนะครับ พวกหุ้นในกลุ่มน้ำมันนะครับเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์และ healthcare นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับดาวโจนส์เนี่ยบวกขึ้นมาได้ประมาณ สองร้อยสิบเจ็ด จุดหรือ ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกขึ้นมาได้ประมาณ สี่สิบเจ็ด จุดหรือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ NASDAQ หนึ่งร้อยนะครับบวกขึ้นมาได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดเจ็ด จุดนะครับหรือ หนึ่งจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าปิดไตรมาสสองไปได้อย่างสวยงามเลยสำหรับตลาดหุ้นสหรัฐนะครับมาในตลาดหุ้นในเอเชียกันบ้างนะครับตลาดหุ้นในเอเชียนะฮะก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ค่อนข้างดีนะฮะโดยเฉพาะตลาดหุ้นจีนนะครับแต่ว่า ตลาดหุ้นอินเดียนะครับมันปิดช้ากว่าเขานะครับก็เลยปรับตัวลดลงเล็กน้อยช่วงที่ตลาดหุ้นอินเดียปิดเนี่ยตอนนั้นเนี่ยดัชนีตลาดหุ้นยุโรปก็ปรับตัวลดลงแล้วก็ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ก็ปรับตัวลดลงคืออินเดียนี่ ปรับตัวตามแบบ เซนิเมนต์ของตลาดหุ้นทั่วโลกอย่างเดียวแล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูประเด็นที่น่าสนใจในตลาดหุ้นเอเชียนะครับเมื่อวานเนี่ยมันมี สองที่นะครับที่แรกก่อนนะฮะคือที่จีนนะครับเมื่อวานนะครับ ที่จีนเนี่ยมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่เขาเรียกว่าสำคัญระดับต้นๆของจีนเลยนะคือตัวเลขภาคการผลิตของจีนนะครับประจำเดือนมิถุนายนหรือว่าตัว ที่เขาเรียกว่า manufacturing พี เอ็ม ไอ นะครับ ดัชนีตัวนี้เนี่ยมันจะสำรวจโดยภาครัฐนะครับตัวเลขออกมาที่ ห้าสิบจุดเก้า จุดนะครับดีกว่าโพลของรอยเตอร์ที่คาดไว้ที่ ห้าสิบจุดสี่ จุด ซึ่งอ พอตัวเลขมันเกิน ห้าสิบ จุดเนี่ยมันจะถือว่ามันอยู่ในโซนขยายตัวซึ่ง ตัวเลขภาคการผลิตของจีนนะครับอยู่ในโซนขยายตัวมาได้ สี่ เดือนติดต่อกันแล้วนะฮะถือว่าค่อนข้างดี วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีตัวเลขภาคการผลิตที่สำรวจโดย Markit ออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับโดยตัวเลขนี้เนี่ยมันจะมีความหลากหลายมากกว่าตัวเลขที่สำรวจโดยภาครัฐนะครับเพราะว่า ของภาครัฐเนี่ยมันจะเน้นไปที่บริษัทขนาดใหญ่หรือว่าบริษัทที่มีภาครัฐเป็นเจ้าของนะครับแต่ของ Markit เนี่ยมันจะกระจายกระจายกันนะครับมีทั้งตัวเลขของบริษัทขนาดใหญ่และขนาดกลางด้วยแล้วก็มีทั้งของภาครัฐและภาคเอกชนนะครับมันจะทำให้เห็นความหลากหลายมากกว่าซึ่งก็คาดว่าตัวเลขเนี่ยก็น่าจะมาในทิศทางเดียวกันของที่ทางภาครัฐเป็นผู้สำรวจนะครับ เมื่อวานจีนก็ ซี เอส ไอ สามร้อยนะครับบวกมาได้ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ บวกดีเลยทีเดียวนะครับพวกหุ้นในกลุ่มผู้ผลิตสินค้าเทคโนโลยีนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ค่อนข้างดีนะฮะ ถัดมาที่ฮ่องกงนะครับเมื่อวานเนี่ยทางสภาจีนนะครับได้ผ่านกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติต่อฮ่องกงแล้วนะครับ แล้วก็มีจุดประสงค์โดยกฎหมายตัวนี้เนี่ยมันจะมีจุดประสงค์หลักๆในเรื่อง ห้ามการแยกตัวนะครับการโค่นล้มอำนาจรัฐนะครับ กิจกรรมการก่อการร้ายแล้วก็แทรกแซงจากต่างประเทศนะฮะโดยกฎหมายนี้เนี่ยจะเริ่มใช้ในวันนี้เลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นฮ่องกงมันจะปิดนะฮะเพราะว่ามันเป็นวันเฉลิมฉลองครบรอบส่งมอบคืนเกาะฮ่องกงจากอังกฤษมาที่จีนนะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะก็เป็นการครบรอบเขาเรียกว่าไงยี่สิบสามปีนะครับ ก็เอเชียก็มีการเคลื่อนไหวที่สำคัญสำคัญประมาณนี้นอกนั้นก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับก็ปรับตัวตาม เซนิเมนต์ของตลาดหุ้นทั่วโลกแล้วก็ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในเอเชียนะครับ มันเพิ่มขึ้นไหมมันก็เพิ่มขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้เพิ่มขึ้นน่ากลัวเหมือนที่เกิดขึ้นที่สหรัฐนะฮะ มาที่ตลาดหุ้นยุโรปกันบ้างนะครับตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างผันผวนนะครับในการซื้อขายวันสุดท้ายของไตรมาส ดัชนีก็ปรับตัว อยู่ในแดนบวกบ้างแดนลบบ้างคือภาพรวมเนี่ยตลาดหุ้นส่วนใหญ่ในยุโรปเนี่ยมันปรับตัวลดลงนะครับมีแค่ของเยอรมันที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างโอเคนะครับปรับขึ้นมาได้ประมาณสัก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้แต่ว่าพวกของอังกฤษฝรั่งเศสสเปนอิตาลีอะไรปรับตัวลดลงกันหมดนะครับแต่พอมารวมเป็นดัชนี Stoxx หกร้อยที่เป็นภาพรวมของตลาดหุ้นยุโรปแล้วเนี่ยมันกลับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เล็กน้อยนะฮะโดยบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสี่ห้า จุดหรือ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ภาพรวมก็ของตลาดหุ้นยุโรปมันก็ไม่ไม่ได้มีอะไรเป็นประเด็นสำคัญขึ้นมานะครับยุโรปก็ยังเคลื่อนไหวไปตามแบบ เอ่อ sentiment ของตลาดหุ้นทั่วโลกเช่นเดียวกันนะฮะ ราคาทองคำก็ปิดได้ดีนะครับในการซื้อขายวันสุดท้ายมาปิดที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญ ก็ปัจจัยในเรื่องการแพร่ระบาดรอบใหม่เนี่ยมันก็ยังเข้ามาสนับสนุนราคาทองคำได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ก็คนที่ <coughs> ลงทุนในทองคำเนี่ยก็อาจจะมีลุ้นแล้วว่าเอ๊ะจะไปสามารถทำแบบ ไปจุดสูงสุดเก่าที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบเอ็ด ที่ระดับประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อย ขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับเขาก็คาดหวังกันตรงนั้นกันละนะครับ มาที่ตลาดหุ้นสุดท้ายนะครับตลาดหุ้นไทยตลาดหุ้นไทยเนี่ยวันสุดท้ายของไตรมาสก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับแต่ว่าช่วงท้ายตลาดเนี่ยก็เกิดแรงเทขายทำกำไรออกมากันพอสมควรนะครับเซ็ต Index เนี่ยจากบวกขึ้นมาได้เกือบ ยี่สิบ จุดนะครับก็สุดท้ายก็ไปปิดที่บวกได้ประมาณ เก้า จุดกว่านะครับ ปัจจัยที่เข้ามาสนับสนุนตลาดหุ้นไทยนะครับก็ยังเป็นคงเป็นปัจจัยในระดับ global นะครับโดย <coughs> มีปัจจัยสนับสนุนมาจากการปรับตัวเพิ่มขึ้นของตลาดหุ้นสหรัฐในคืนวันจันทร์นะครับ แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจ ของสหรัฐที่ฟื้นตัวขึ้นรวมถึงการประกาศตัวเลขภาคการผลิตในช่วงเช้าวันอังคารนะครับที่อยู่ในโซนขยายตัว สี่ เดือนติดต่อกัน นะครับปัจจัยเหล่านี้เนี่ยมันเลยทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นตามตลาดหุ้นในภูมิภาคได้นะฮะ เมื่อวานเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมีการประกาศตัวเลขดุลการค้าประจำเดือนพฤษภาคมออกมานะครับโดยส่งออกเนี่ยหดตัว ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนส่วนนำเข้าเนี่ยหดตัว สามสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่านำเข้าเนี่ยหดตัวหนักกว่านะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันในปีที่แล้วนะครับมันเลยทำให้ภาพรวมเนี่ยดุลการค้าเนี่ยยังเกินดุลอยู่ได้ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้านเหรียญนะครับ ก็ปัจจัยในประเทศไทยก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนตลาดหุ้นเนี่ย พวกหุ้นในกลุ่มขนส่งมวลชนนะครับอย่างพวก สนามบินนะฮะหรือว่าน้ำมันโรงพยาบาลและค้าปลีกเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับส่วนหุ้นในกลุ่มธนาคารขนาดใหญ่สื่อสารและโรงไฟฟ้าเนี่ยปรับตัวลดลง นะครับ ก็ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยเมื่อวานก็มีประมาณนี้นะฮะค่าเงินบาทก็ยังทรงๆอยู่แถว สามสิบจุดเก้า เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับว่า วันอังคารที่ผ่านมามีประเด็นอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับประเด็นที่หนึ่งนะครับตัวเลขเศรษฐกิจจีนแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะครับฟื้นตัวได้ดีนะฮะตัวแรกนะครับ Manufacturing พี เอ็ม ไอ ของจีนนะครับประจำเดือนมิถุนายนออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดนะครับออกมาที่ ห้าสิบจุดเก้า จุดนะครับโดยอยู่ในโซนขยายตัวมาสี่เดือนติดต่อกันส่วนทางสหรัฐนะครับก็มีการประกาศตัวเลขความเชื่อมั่นของผู้บริโภคชาวอเมริกันประจำเดือนมิถุนายนเช่นเดียวกันตัวเลขออกมาที่ เก้าสิบแปดจุดหนึ่ง จุดดีกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดแปด จุดค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับก็ถือได้ว่า ประเทศเศรษฐกิจใหญ่อันดับหนึ่งกับสองของโลกนะครับตัวเลขเศรษฐกิจมีสัญญาณฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ ประเด็นที่สองนะครับตลาดหุ้นในประเทศเศรษฐกิจ พัฒนาแล้วนะฮะก็ฟื้นตัวกันได้ดีมากๆเลยในช่วงไตรมาสสองที่ผ่านมานะครับอย่างของสหรัฐนะฮะดาวโจนส์เนี่ยก็บวกได้ถึง สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน NASDAQ หนึ่งร้อย นี่บวกดีสุดๆนะครับบวกขึ้นมาได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยุโรปนะครับดัชนี Stoxx หกร้อย บวกขึ้นมาได้ สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ญี่ปุ่นนะครับ Nikkei บวกขึ้นมาได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกาหลีใต้นะครับ Kospi บวกขึ้นมาได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดีเลยทีเดียวนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีดีมากนะครับถือเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดในรอบ สิบเอ็ด ปีเลย นะสำหรับไตรมาสสองที่ผ่านมา ประเด็นสุดท้ายนะครับ ในช่วงไตรมาสสามเนี่ยนะครับสิ่งที่ เชื่อว่า เป็นประเด็นที่นักลงทุนเนี่ยจะจับตามากมองมากที่สุดนะครับก็คือเรื่องความคืบหน้าของการพัฒนาวัคซีนที่มีประสิทธิภาพนะครับ ไตรมาสนี้รับรองว่าจะมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนเนี่ยออกมาค่อนข้างเยอะนะครับส่วนตัววัคซีนจะออกมาให้ประชาชนทั่วไปใช้ได้เมื่อไหร่ก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับ ก็วันอังคารที่ผ่านมาก็มีประเด็นที่สำคัญประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ